สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับ วันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งเข้ามาทำการเปลี่ยน fret fret ที่จะเปลี่ยนวันนี้คือชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เรียกว่า fret ชิ้นนี้เรียกว่า fretboard นะครับ fret เวลาใช้ไปนานๆก็จะมีความสึกเสียหายเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ทำการรื้อ fret เรียบร้อยแล้ว อันนี้ fret เก่านะครับ ถ้าเราจริงเรามาจำแนกดูเนี่ย เราก็จะรู้ว่ามันเกิดความเสียหายนะครับ หน้า fret แบนด้วย แล้วก็เกิดการสึกเสียหายเป็นร่อง fret จนทำให้นิ้วนิ้วมือนะครับ เวลาเล่นเนี่ย มาจิ้มที่ fingerboard พอเวลาจิ้มที่ fingerboard หรือจิ้มที่ fretboard ลงไปแล้วเนี่ย จะเกิดเป็นลักษณะแบบนี้ ลองสังเกตดูดีนะครับ มันจะเป็นร่องเป็นริ้ว แต่ fret ไหนที่ค่อนข้างดีหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่น fretboard จะดูดีนะครับ แต่ fret ท้ายๆเนี่ย fret กลางๆ fret ท้ายๆเนี่ย fret เขาก็แบนหายไปหมดเหมือนกันนะครับ แบนหายไปเหมือนกัน แต่ตัวนี้เงื่อนไขก็คือเราเปลี่ยนเฉพาะบางช่วง fret ให้มันสมบูรณ์ แล้วก็ set up ให้ได้มาตรฐานให้มันเล่นได้ดี ให้มันโอเคนะครับ เบื้องต้น concept คือเป็นอย่างนี้ แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่มาพร้อมกันเนี่ย ปีเก่าประมาณกันเลย ปี หนึ่งเก้าแปด กว่า ตัวนั้นเป็น Yamaha สเปคสูงเลยนะครับ เป็น แอล แปด เลย ตัวนี้ก็สเปคดีนะครับ กีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ผมขอเรียกว่าเป็นวินเทจแล้วกันครับ วินเทจกีตาร์ เป็น Yamaha นะครับ เป็น เอฟ จี สี่ร้อย ดี สี่ร้อย ดี ใครๆก็ทราบกันนะครับ ถ้าเป็นมือเก่าๆหน่อยก็คือรู้กันว่าไม้หน้าแท้นะครับ ลองดูลายไม้หน้าเขานะครับ ไม้หน้าลายดีมากเลย ลายสวยมาก กีตาร์ใหม่ๆมันทำไม่ได้นะครับ ยิ่งทำเสียงแบบนี้ยิ่งทำยากเลย โครงสร้างข้างในเขาดูดีอยู่นะครับ รู้สึกว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นลามิเนตอยู่นะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ยสวยลายดี ตัวนี้ติด preamp acoustic preamp มาด้วย piezo เล็กแบบนี้จะเป็นของเทียบนะครับ อันนี้ถามทาง shop ได้นะครับ ผมติดมาเยอะแบบนี้ แต่มันมีเคล็ดลับทำให้เสียงดีนะครับ โดยการติดตั้งให้ถูกวิธี เดี๋ยวเราจะ reset การติดตั้งให้ ให้เสียงมันดีให้มันออกโอเคกว่านี้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น bone นะครับ กระดูก พินก็เปลี่ยนเป็นพินไม้ พินตัวนี้ก็สวยดีนะครับ แต่ว่าพินตัวนี้จะมีความบอบบางนิดนึง เวลาดึงพินหรือเวลาทำการถอดพินออกเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ไม่งั้นหางมันจะชอบหาย หางตรงนี้มันจะหลุด เนี่ยอันนี้มีบางชิ้นนะครับ หางมันจะหลุดไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ หลุดก็เปลี่ยนหรือไม่ก็เปลี่ยนไปใช้พลาสติกแบบเกรดดี หรือเปลี่ยนไปใช้วัสดุอื่นที่มันไม่แตกหักง่ายนะครับ เพราะไม้เนี่ยเวลามันยิ่งชิ้นเล็กชิ้นบางๆเนี่ยลักษณะแบบนี้โอกาสที่จะแตกหักมันสูง ถ้าเราเข้าใจวัสดุศาสตร์เขาก็ ก็คงไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะทำการแก้ไขไปทีละขั้นตอนให้นะครับ แต่ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราทำการ ทำเฟรตก่อนเลย เฟรตเป็นองค์ประกอบสำคัญ ผมอาจจะย้ำและบอกเสมอนะครับว่าส่วนตัวผมเองเนี่ย กีตาร์เนี่ยขอให้คอดีเฟรตดี ถ้าคอดีเฟรตดีแล้ว body จะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม เป็นวงกลม เป็นบางไม่บาง เป็น full size เป็น mini size ผมเล่นได้หมดนะครับ แต่ขอให้คอดีเฟรตดี ถ้าคอดีเฟรตดีนี่โอเคเลย กีตาร์จะเล่นได้ดีแล้วก็จะเล่นได้ง่ายนะครับ จะทำอะไรกับกีตาร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่ง modify ก็จะไปได้ดีนะครับ ถ้าคอดีเฟรตดี คอดีเฟรตดีสะพานดี บวกอีกอันหนึ่งครับ ชุดสะพานตรงนี้ ถ้าเป็นกีตาร์โปร่ง อันนี้เป็น nut nut เดิมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราทำการ เปลี่ยนเฟดแล้วก็เดี๋ยวจะปรับแต่ง tuning ให้ใหม่ ให้มันเล่นง่ายขึ้น เฟดแถวนี้จะเล่นง่ายนะครับ ช่วงนี้ช่วงต้นคอเนี่ย ต้นคอยาวไปถึงแถวกลางคอก็จะเล่นง่ายขึ้นมากเลยนะครับ เพราะเฟรตเต็มสมบูรณ์ การกดสัมผัสโน้ตจะชัดมาก สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
Why in the world won't you?